สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผลงานการพยากรณ์ดวงชะตาชีวิตกับอาจารย์ Yai Tarot วันนี้อาจารย์ Yai Tarot จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับอันได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับราศีพฤษภนะครับ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ว่าดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือเดือนหน้านะครับ ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีพฤษภนะครับดวงชะตาของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ การพยากรณ์นี้จะเป็นพยากรณ์ในภาพกว้างซึ่งจะใช้ไพ่ทาโร่นะครับเรามาเปิดไพ่ด้วยกันเลยนะครับผม โอเค ใบที่หนึ่งได้ The Star ครับ ใบที่สองได้หกเหรียญ ใบที่สามได้สี่ดาบ ใบที่สี่ได้ ควีนดาบ และใบสุดท้ายได้ หนึ่งเหรียญนะครับ โอเค ถ้าดูอย่างเร็วๆนะฮะพรีวิวเร็วๆก็คือว่าดวงใช้ได้นะครับดวงดวงดีนะครับ โอเค ในภาพรวมเนี่ยได้ The Star นะครับไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะครับไพ่แห่งความสำเร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีพฤษภประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับเฉพาะในเดือนพยากรณ์เฉพาะในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนหน้านะครับถ้าคิดจะวางแผนทำอะไรการงานก้าวหน้าครับ จะมีโอกาสมีชื่อเสียงนะฮะทำงานก็คือว่าประสบความสำเร็จอะ มีชื่อเสียงอะนะฮะดังอะนะเหมือนดาวระยิบระยับระยิบระยับเนี่ยเลยนะฮะทำได้ด้วยฝีมือตัวเองนะฮะ การเงินก็ดีนะครับงานดีเงินก็ดีนะฮะมีเงินไหลเข้ามาคือมีเงินใช้อ่ะอาจจะไม่มากแต่ว่าถือว่าก็โอเคนะครับได้หกเหรียญการเงินดีครับก็คือสามารถไปได้ตลอดรอดฝั่งจนสิ้น สิ้นเดือนนะทั้งเดือนเดือนกรกฎาคมไปได้ไม่ต้องกังวลแล้วครับมีโอกาสได้เงินพิเศษด้วยแล้วก็อาจจะมีเงินลับๆเข้ามาด้วยนะครับดีครับผม แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยเนื่องจากว่า ต้องระวังนิดนึงนะครับ มันจะช่วงกลางๆเดือนอาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามานะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาก็ต้องตั้งสติให้ดีนิดนึงนะครับได้สีดาช่วงกลางเดือน ซึ่ง ถ้าเครียดพักผ่อนไม่พอก็อาจจะป่วยได้นะครับ แล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่สามนะอาจจะต้องระวังเรื่องการเดินทางนะเรื่องการขับรถขับลานะครับอย่าประมาทอย่าเสี่ยงนะฮะ safe ไว้ก่อนนะครับ safe ไว้ก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าท่านสามารถไปได้ละนะฮะเดือนกรกฎาคมผ่านได้ ศัตรูคู่แข่ง ทำอะไรท่านไม่ได้นะฮะท่านทำอะไรท่านไม่ได้ที่ก็จะแพ้ภัยตัวเองไปท่านมีควีนดาบนะฮะท่านเปรียบเสมือนเป็นควีนดาบเนี่ยนะฮะ ศัตรูคู่แข่งก็จะแพ้แพ้ไปเองนะครับ แล้วก็ ทำงานงานเดินได้พอขยับได้ขยับตัวได้นะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ลาภลอยด้วยนะครับลาภลอยนะครับการเงินการทองมีโชคลาภลาภแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ซื้อหวยซื้ออะไรไว้ก็ดีนะครับมีโอกาสจะได้ลาภลอยด้วยนะสำหรับ ชาวราศีพฤษภอันนี้เป็นดวงชะตาดีเดือนกรกฎาคมนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสนะถูกด้วยเช่นกัน นะครับและในภาพรวมก็คือว่าการงาน ผ่านไปได้สำเร็จมีชื่อเสียง นะครับ การงานดีมีลาภครับ ก็อาจารย์ Yai Tarot ก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับ อาจารย์ Yai Tarot อยากจะฝากไว้นิดนึงถ้าสนใจนะครับอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ Yai Tarot คือเจาะลึกไปเลยนะฮะอาจจะเจาะลึกทั้งปีเลยก็ได้นะเฉพาะส่วนตัวก็ add friend ที่ Facebook นะครับ Facebook อาจารย์ Yai Tarot นะฮะ Yai Tarot ตรงๆเลยเป็นเพื่อนกันไปก่อนเพิ่มเพื่อนนะ แล้วก็ จะได้สอบถาม ดวงได้ไม่มีปัญหานะฮะค่าครูไม่แพงครับบอกเลยยุคนี้ยุคโควิดนะฮะช่วยๆกันไปนะครับ add friend เป็นเพื่อนกันก่อนกับอาจารย์ Yai Tarot นะครับ สำหรับในส่วนของ YouTube ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดแชร์ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้อาจารย์ Yai Tarot อยากจะแนะนำนะฮะยาสมุนไพรนะซึ่งอาจารย์ Yai Tarot ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วก็ คิดว่าดีก็เลยอยากจะมาแชร์นะให้เพื่อนๆนะได้ใช้นะได้ได้นะเอาไปทานกันนะครับ ยาสามตัวนี้นะฮะผลิตโดยชุมชนปฐมโศกนะฮะจังหวัดนครปฐมเป็นยาที่ดีนะฮะ เป็นยาที่ช่วยต้านในเรื่องของไวรัสแล้วก็เรื่องของเอ่อ ถ้าท่านระบบทางเดินหายใจไม่ดีเป็นหวัดเป็นไข้อะไรพวกนี้ นะจะช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับท่านได้อย่างดีเลยสามตัวผลิตโดยชุมชนปฐมโศกจังหวัดนครปฐมนะครับมีสามตัวก็คือยาฟ้าทลายโจรนะยาฟ้าทลายโจร เนี่ยเป็นลูกกลอนนะครับกินดีมากเลยนะฮะอีกตัวนึงก็คือยาเม็ด นะฮะ บอระเพ็ดนะครับแก้ร้อนในกระหายน้ำนะฮะแก้ปวดหัวแก้ไข้นะดีนะครับและสุดอีกตัวนึงก็คือยาแคปซูลหนุมานประสานกายตัวนี้จะช่วยในเรื่องของแก้ไอนะถ้าเป็นไอเนี่ยเริ่มไอเนี่ย กินนะ และสามตัวนี้กินนะก็จะเป็นภูมิคุ้มกันนะช่วยต่อต้านไวรัส คือถ้าเป็นโรคภูมิแพ้โรคหวัดหายใจนะติดขัดน้ำมูกไหลอะไรพวกนี้พวกนี้ จะเป็นยาสมุนไพรนะราคาก็ไม่แพงนะฮะ ไม่ถึงร้อยบาทนะ หกสิบเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะท่านจะมาซื้อเองเลยก็ได้นะฮะมาเที่ยวนครปฐมแล้วก็มาชุมชนปฐมอโศกนะมาซื้อนะหรือว่าอยากจะฝากหรือขอคำแนะนำจากอาจารย์ Yai Tarot ก็ได้เช่นกันนะคุยกันหลังไมค์นะที่ Facebook นะฮะ เป็นยาที่ดีนะครับก็อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะ ท้ายนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากผลงานนะครับ อาจารย์ Yai Tarot นะฮะกด subscribe นะฮะ ให้กับอาจารย์ Yai Tarot เพื่อผลิตผลงานดีๆนะมาให้ท่านนะเรียกได้ว่าทุกๆเดือนเลยนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนนะคะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง พ้นภัย ต้านภัยสู้นะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกตนทุกท่านเถิดครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ